ไม่สวยไม่เรียวไม่งามผิวไม้ก็ดำเพราะทำนา ไม่เหมือนเมืองฟ้า ที่สาวโส ภี
ขอเสียงหน่อยเร็ว
โอ้ชุดสวยมาก ชุดใหม่ชุดใหม่ ชุดใหม่สวยมากครับวันนี้
จะมอง เรียกให้น้อง แหวนเพชรแหวนพลอยนั้นไม่ต้องมี รักจริงคนดี จึงรีบมาขอ
โอ้ชุดนี้สวยจึ้งมากทุกคน
จะรอถึงวัน ที่พี่จะมา พี่จ๋าพี่จ๋า มาขอ น้องก็รักพี่ สุดซึ้ง รักและคิดถึง จึงต้องรอ อย่ามา รอ คิดถึง อยู่เลย
นี่คือหลานสาวของพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับน้องนุ่นเนตรชนก ฝากไว้ด้วยช่วยเป็นกำลังใจ เพิ่งจะได้รับรางวัล พญาสุวรรณนคราชอวอร์ดนะครับ เมื่อวันที่ 1ยกให้เป็น นางเอกขวัญใจ มหาชนนะครับ
จะรอถึง ที่พี่จะมา พี่จ๋าพี่จ๋า จงมาขอ น้องรักพี่ อย่างสุดซึ้ง รักและคิดถึง จึงได้รอ อย่ามา ร้องขอ คิดถึง อยู่เลย
เสียงเพลงจบขอเสียงปรบมือสักครั้งให้กับลูกหลานของพี่น้องชาวโคราช ก็อยากให้จังหวัดนครราชสีมาของเรามีชื่อมีเสียง อีกสัก จังหวัดหนึ่งนะครับ ครับขอเวลานิดหนึ่งนะครับให้ น้องนุ่นเนตรชนกนะครับรับรางวัลก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่มาจากทุกๆสถานที่ ที่ติดตามผลงานของน้องนุ่นเนตรชนกมาตลอด ขอบคุณนะครับ บ้านนุ่นเนตรด้วยนะครับจะไกลแสนไกลลำบากตากตามขนาดไหนก็ติดตาม support เป็นกำลังใจน้องนุ่นมาตลอดนะครับ นี่คือหลานสาวของ คุณแม่ฝ่ายบ้านบิงนะ มาอยู่ตั้งแต่เล็กๆนะครับตอนนี้ก็ กลับมานะครับ ให้พ่อ สอนรักนะครับได้เปิดโอกาสนะครับ แสดงในเมืองโคราชอีกครั้งหนึ่ง ก็รวบรวมลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆนะครับ ศิลปินลูกหลานเยอะทีเดียว นะ ที่อยู่ในเมืองโคราชเรานี่ นะครับมีผู้แสดงที่เก่งด้วยความสามารถเยอะนะครับลูกหลานในเมืองโคราช ก็อยากจะสนับสนุน ให้ก้าวไปไกลเหมือนลิเก ที่เขามีชื่อเสียงโด่งดัง นะครับ อยากให้ลิเกโคราชเราไปให้ถึงฝั่งนะครับ ก็ฝากน้องนุ่นเนตรชนกเอาไว้ด้วย ก็โดยการ
สวยมาก
นำของพระเอกพี่ชายน้องต้องพานทองเพชรวิเชียรนะครับ
สวยมากชุด
เดี๋ยวพี่น้องจะได้พบกับ หลานสาวนะครับ ก็เป็นคู่หูของนางเอกน้องนุ่นเนตรชนกน้องขวัญใจ ลูกอ่างทอง แล้วก็วันนี้พบกับนางเอกหลานสาว ลูกศรพรฤาษี นะ นางเอกน้องก้อยดวงเนตร นะครับและอีกหลายๆผู้แสดงด้วยกันนะครับ ขอบคุณรางวัลทุกๆสถานที่ อันน้ำใจไมตรีพระคุณนี้ไม่มีลืม จากลูกหลานศรรักวิเชียรที่
วันนี้กลับบ้านแล้วถ่ายยากไม่ไหวนะครับ โอ้โหสุดยอดจริง
เป็นลิเกที่พี่น้องเคยให้ความเมตตาสงสาร
คนดูต้องย่องออกมานะออกมายากมากนะ
แล้วก็เป็นลิเกยังติดดินอยู่ตลอดนะสำหรับศรรักเพชรวิเชียรนะครับ
แค่คุกเข่าเดินไม่ได้เลย
ก็ขอฝากเอาไว้ ในความอุปการะคุณของท่านผู้ชมที่มาคืนนี้และผู้ชมที่ชมอยู่ทางไลฟ์สดทางบ้านด้วย นะเป็นกำลังใจให้นะ
เดินเข้าเดินออกกันยากนิดนึงนะครับแต่ทุกคนก็ต้อง ฝ่าออกมานะ
ช่วยกันนะครับแรงสนับสนุนของพี่น้องชาวโคราชนี่แหละ
โอ
ที่จะทำให้ลูกหลานชาวโคราชเรา
้
ได้มีชื่อมีเสียงโด่งดังนะครับ ก็ด้วยแรงใจแรงศรัทธาของพี่น้องชาว โคราชและทุกๆสถานที่
เดินรอบวงครับรอบวง
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับที่ทางอำเภอโนนสูงด้วยนะวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจ ติดต่อศรรักวิเชียรเอาไว้ทำการแสดงนะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้มาโคราชอีกแล้ว มาทุกเดือนยกเว้นเดือนธันวา
ขอให้รวยขอให้รวยทุกท่านเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับลูกหลานของท่านนะครับคือน้องนุ่นเนตรชนกนะครับ พร้อมด้วยของขวัญอันล้ำค่า ที่มอบให้กับ นางเอกตัวน้อยๆจากเมืองโคราชฝ่าฟันอุปสรรคนะครับ จนกลับมาสู่คืนเหย้านะ
เจ้า ฟองจันทร์อยู่ บน สุขสำราญ ยิ่งนัก แม่ หรือก็รัก ตามใจ หวังฝากใคร ฝากพี่ เรื่องหนึ่ง ที่แม่ห่วงนะ คือเรื่องความรัก เรื่องหนึ่ง กลัวเดิม น้ำพึ่ง ปัญญาพิษ จะได้ นทางผิด หลบหลีกเขาว่าความรัก ช่างร้าย ถ้าหลีกได้ ยิ่งดี ชีวิตของสาวฟองจันทร์ เป็นลูกสาวคนเดียวของคุณแม่คำเจิด เขาว่าห้ามฟ้าห้ามฝน ห้ามคนรักกันคงเป็นไปไม่ได้ ชีวิตของฟองจันทร์ มีคนรัก แต่ว่า ความรักของเราทั้งสองคน ก็ยังถูกแม่กีดกัน เป็นเพียงเพราะว่าแม่นะ ไม่ชอบหน้าพี่ยุทธ แต่ว่าด้วยความรักฟองจันทร์ได้เห็นแล้วว่าพี่ยุทธเป็นคนดี เขาไม่ได้ทำให้ใครกับใคร
ฟองจันทร์
อ้าว
พูดอยู่นู้นฟองจันทร์
เดี๋ยว
ทำไมหน้าเหมือนกัน ฟองจันทร์